เขาบ่เว้านำเฮาเลย
ทีมงานมาแต่หาหน่อไม้พี่น้องป้าดอีจอยมันคือมัน
บ่ได้แค่ผัดบ่มาเนาะได้แต่เสียม
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวกินข้าว
ใช่เฮ้ย ป้าดชิ้นนะว่ะ
ใช่
ป้าดไอ้ไข่ก็จนซักมันกันเท่า
กับชาจอยหนักนะไม้
<laughs> คือสิได้หน่อไม้หลายขนาดว่าซั่น
สบายดีพี่น้องอย่ากินข้าว
มา กินเลยโอ้ย
โอ้ย
อย่าไปโอ้ยที่หน่อไม้
หน่อไม้อันนี้ที่มาแกงนะใช่สองผัวเมีย อันนี้เอาแต่ไปป่า
ฟ้าแล้ว
ตอนนี้เอาแต่ไปบ้าน
อันนี้บ้านอันเดียว อันนี้บ้านอัน
บ้านก็มีคือกัน
รอขึ้นบ่
บ้าน
แต่ว่าเน้นปลา อันนี้นะเน้นบ้านเลย
มันหน่อใหญ่เด้
ปวดปูพี่น้อง
เออโหเนาะ
ได้หน่อเดียวกับพวกแกง
โอ้ สบายดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคน
ลองเล่นไหมล่ะ
พบพอกับทีมงานเผากล้าคือเก่าพี่น้องเอ๋ย
สี่มันนี่
สี่นำทีมโดยมินนี่คนมีเห่าเนาะ
ร้านโต๊ะร้านโต๊ะ
อย่างดีๆลูกละ
น้อยอย่างนี้ลูก
ตอนนี้กำลังสิพากัน
หยุดชักก่อน
กินข้าวเผากล้าพี่น้องเอ้ย
หยุดชักก่อนหยุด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 
ปล่อยเป็นคนเอาลงมาเจ้าแล้วขึ้น้
โอ สลบพี่น้องเอ๋ย
เป็นอย่างรถ
โดนต่อย
ไปแล้วลอย
ไป
แล้วลอยไปเปื้อนก็ได้
สลบเลยลูกชาวต่อยปั้วเข่าท้อง จอยเฮงกระติกจอยตื่ม ป้าเมื่อกี้เขา
มาเด้อมาเด้อ
เอาบ่เอาทุกน้ำทุกน้ำทุกน้ำจะมีเอาลงมา
อีลอยกี่ข่าวมาแล้ว
กินลาวกับ
เออ
ลากับลาไข่
กินกับลาบซีน
กินกับเป็ด
กินกับเป็ดบานนี้สิกินน้ำอยู่ซะ ว่า อ้าว กินมาแล้วพยังสิกินน้ำอีกอยู่ คอยก็ยอมแล้วเนี่ยนี่ ยอมแล้วกินมาแล้วว่าซะ กับข้าวเขาก็สิมี
เราจะกินน้ำแม่อยู่
กินก็ยังว่า
หัว สั่งว่าแท้
มี ผั
โอ้ขนาดนี้ค่ะ
ดเครื่องในไก่พี่น้องตำแตงแล้วกันนี่แหละ
ขอยานเจ้าบ่กินข้าวอันนั้นน้ำเลยขอเอาแต่ข้าวเจ้าเอามากินไปเอง
สวัสดีค่ะลุง
มาพี่น้องกินข้าวเผาไก่
สวัสดีบาลู
กินข้าวเผากล้า
กับลูกสาวเนาะ
สบายดีปะลุงแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
น้อยยังมาพี่
กินเลยหมดกิน
น้อยเธอปังมาให้บ่ซีนั่งนี้
นั่งได้อยู่
กินอยู่กับข้าวเจ้าแม่สิปอน กินอยู่ มา ถึงจะกินมาแล้ว
แต่กี้เพราะว่าสิกินบัด จับโทรศัพท์เพราะว่าไปทางใหม่แล้วบัด
ก่อนสิถ่ายรูปเล่น
มาเล่นเบอร์ไหนไหน
โอ้ยแม่ถ่ายคลิปแล้วกันลูก
มา จะบ่จับน้ำ
เอ้า
พอได้กับมาอยู่เลย
ได้กัน
มาพี่ เขาบ่อยากกินบ่อยากกินนี่ดอกกินอีก
จะโผล่จังซะ
เอามา
อยากเข้ามาหมด
เนี่ยเขาใกล้
เออ ไปดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
ป่นกระปูเมื่อคืน เหลือ โอ้ยกัน
อันนี้ก็สิเป็น
ตักคืนนี่โกรธทีได้ไหมเนี่ย มาพี่ตักมาสัญญาณจะของมาตักสิถวยคืน
อิหยัง ก็จะคืนอยู่นี่
ทำไมนี่ละ เจ้า
กูได้มาถ่ายหุกก่อน
สวยแล้ว
เจ้าคือว่ามาคอยกินน้ำลาบสีนะ
พอเราก็อยากได้เนาะ
บ่ได้กินแต่เฮิงล่ะ มาป้ามา
มามา
ก็ยังแค่บ่เด่น
มามามาฮีแหละ
กินเถอะก็เห็นขายถึงขายถึง
เอาขวดน้ำให้เนี่ยลูก จุ่มตรงก็บอกเกมม่วงๆเฮ้ย
นี่ยายของคนนั้น
จะมากับไผ
ยำมา
บอกว่าให้เลย
บ่สนเลย เข้ามาป้าเข้ามา
มามา กินได้เดี๋ยวนี้
ยำมาเลย
ปลาดำ
โอ้ยยำมา
นี่ปลาดำใช่เจ้า
ว้าว
บ๊ายบาย
มึงดูเสือพวกหัวกระต่ายเอา
ยำมาเลยให้ป้าเขา
อย่ามา อย่ามาพี่อีร้อยอย่ามานั่งพี่ อย่ามาให้ป้านั่งนั้น
แต่จริงมาดูใกล้ๆนะ
ออกมาเกมนั่นเลย
โอ้ยาย
ยังคือหัวเต็มก็ดอก
เนี่ย
ก็
เอาเลย
มีแต่หมากเล่น
เอาข่าวใส่น้ำ
น้ำน้ำ
เอามาใส่น้ำ
สบายดีพี่น้อง
น้ำน้ำน้ำ
มองแล้วไปมองกล้องก่อน
แล้วก็ยับออก
เออพอดี เจ็ม
กินข้าวเหนียวเร็ว
ข้าวเจ้ามีเท่านั้นบ่
กินแล้วไม่มีผู้ใดกินน้ำ
เออมีหลายอยู่
เจ้าหมอหน่อยหง ต้องได้หงกินน้ำแกงมาเลย
จะได้อยู่ดอกเนาะในใดก็ได้
หนาจะดำได้พ้นบ่วะ
ขาวเนาะ
คือเกลียกหนาเขาคือดำจะบูอันเดียวกันนะ
ขาวได้น่ะป้าเนาะ
หนาเนยมันออกเนาะ
เออ
ของเจ้าเห็นเป็นหมึกเป็นหมึกขึ้น
แล้วก็ระแบะ
หวยมาเปลี่ยนกันนะแต่ก่อนสบู่
เป็นน้ำก้อนอีกบ่เดี๋ยวนี้
จะบวนเดียวกันแหละเนาะพี่น้อง
บ่มันยังคือยังเกลี้ยงออก
จงเอามา
ดูเอา
อันนี้คือหัวเต็ม หนาจนดัง
ใช่หูแต่เลย
จะตายเดียวแล้วกับข่อย
ออกไม่ได้เฮาจ้ะนะ
เอาไป
มายังก่อนมัน
เอาถึงแล้ว
มาชื่อๆก็เป็นบ่เดี๋ยวนี้ คือบ่ตีงแน่
เดี๋ยวเอาบ่วงกันเดียวกัน
มากับไผก็
มากับเจ้า
ว่าดีๆติ
บ่
เว้ยแม่ก็ว่าแม่กูว่า
เออ จักสิอายไผเนาะ จักไผสิฮะ
ให้แม่เจ้าน่ะ
พอดาไปใช้พอดาน่ะ
ยากมัน พ่อฮะ
เจ้าผู้บ่นอนแม่ดิ้งจะคืน
คือมันนอนน้ำข้าวจ้ะ เขาลุงมาแต่เด็กๆผู้ยันไก่ลงกะ ปั้นกับ ไก่มันลูกอ่อนน่ะ น่าของใส่อะไรลูก
ลงคือเก่าบ่
แต่ไปจีบเจ้าไข่สันวัน
โหดเนาะ
บ้านมึงก็มีเฮาบ่น้อย
บ่มีในบ้านนะมีแต่ลูกเจ้านี่มี
มีแต่เมน
อย่าไปว่าบ้านนี้ที่มีหอ
ก็มีแหละ
สดกินโดดตำหมักเตง จับหญ้า
สดเลย
จะว่าเบิดไว้แท้ของว่า
ใช่มา
มึงแต้งอันแต้งซุกบ่
มามา
ตำมักแตงตำมักเล่นตำมักนาว
โอ้ เนาะ
อืม
ค่ะไอ้หมอก
โอ้ยมากเลย
อะไรก็ชอบ
อ้าวไปถ่ายรูปไอ้มด
อย่าไปถ่ายตอนเขากินข้าวตีเฮ้ย
ยังมาเบิดอีก
ได้กินจะคำเลย
สองสามคำ
กินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
เจ้า หามันกินมาแล้ว
กินกับลาบซีดยังวะ
ดูเราขึ้นหลับพี่
อืม อืม
ข้าวเจ้าหรือปงกระปู
แล้วกินลาบสิ้นก็มาเว้าอ้าง
เมื่อก่อนก็มีงับ
โอ้ โค้งกระปูก็มี
เอามัมใจ
บ่หนู เจ้าคือได้กินลาบสิ้น
รวยๆพี่น้องมาเนี่ย แต่ตัวเด็ดกับมิ่นมาบอกนี่เด้อพี่น้อง เพื่อเชียงยังไง บอกปลาลุงนะ เราอยากกินขนมนะ นางเอกคือบางอย่าง
มันก็ห้องอยู่ในนี่ให้ลงบ่หรือบ่ให้ลง ถ้าให้ลงก็สิลง
มันว่าบ่
เออ รออยู่ตามคณะ
ไปใช่จอย
มันถามซะก่อนบ่
มันถามก่อน
ฮะจริง
อีต๊อกนั่นดิ
ใส่จ๊อก จะจีว่าใส่จอก
ประกอบไม่เอา
ให้ลงหรือบ่ให้ลง
บ่ให้ลงสิบ่
เนี่ยมาลงอ่ะ
ของห้าหมูตัวหนึ่งบ่เห็น
บ่นะมาหาไปซื้อ
มันนี่เสียงห้องอยู่ผม
ย่างกายอยู่เด้อ
ตลาดเขามาขายอยู่หรอย เขามามีอยู่ตลาดบ้านปังน่ะ
ทำลงอยู่หน่อย ไม่ลงซ้ำ
บ่มีบ่ มันน้อยแล้วบ่ลงบ่
เอาหมดเบิ่งบ่ได้แล้ว
สวดเขาใส่ อยู่ สุดแห้งแท้
มื้อนี้วันติดบ่
โอ้โห อาทิตย์เปิดมือได้ปะครับ
ตอดถือยังเด้ลงมานำหลังเนาะ
เป็นถั่วอยู่ ลาบซีนบ่
เอาล่ะสิมาเสริมบ่ตอดเนี่ย
แม่นเลย
กระซ้ำ
โอ้กะละมัง
มันก็ซ้ำม่วงๆเด้อ จะเอาน่องลีติลอย ตอนมีน่องติ เอาให้มันสิได้ลูกเลยค่ะ
เออ
แม่นนี่ติ
มิ้นน่ะชื่อในได้น้องนะ
มินแล้วก็แม่นเลย
เออแม่นบ่ เขาเป็นผู้หญิงด้วยซะ นี่น่ารักป่ะเนี่ย
สิริค่ะ
จำมันสิลงสตอรี่อีกเว้ย ถ่ายรูปผู้นั้นผู้นี้
ผู้สาวจับนะ
เสียหน้าเสียตาหมดแล้วเนี่ย
ก็กินเก่า
อืม
ปะเสือปงหัวมายังถ่ายเอา
ถ่ายก็ถ่ายวิดีโอ
คนเดียวไปทางละ
อันนี้เราเจ็บนะหัวใจ
ลงสตอรี่อีกแล้ว
อายเขาได้ลอยเอ้ย อายเพิ่นได้บ่มีเวียกมาลงสตอรี่หลุด
ยัง ผม
ไม่ได้ลบทีมนะ
ที่หลบได้
มาแล้วพี่น้อง แล้วฮะ แล้วหาผู้ไปหาหน่อไม้ก็บ่มาจักเทื่อ
เนาะ
แค่ไปแต่เช้าๆเนาะ
เจ้าว่าพากันได้เฮ็ดปวกบ่จัก
ลงไปอยู่ทางเทิงมาแล่นลงมาแต่ทางลุ่ม เอา
ไปมา
จักว่าแน่ใด อยู่ทางเทิงมาแล่นมาแต่ทางเทิง
มา
ไปกินว่าอยู่ทางเทิงมาแล่นมาแต่ทางลุ่ม
แค่ห้องใจอีจอยนั่นนี้ ยังก้นพายเนี่ย
เขาก็สิไปนำกันนั่นแหละ เห็นบ่แป๊บซี่
ไปนำกันนั่นล่ะ มีเขาอยู่คนละข้าง
ว่ามึงสิไปทางใด ห้องจัดการเลย
นี่นะโอ้มาทาง
ค่ะ
ชอบจอยกับประเทศ
มาเลย
บ่ได้
สี่
มาที่บ่ป้า
เอาอ่อนนะไม่นะ
เออคันเอาน่ะคือสิมื้อนี้ คือสิมื้อนี้
ไปนำกันเลย
เอายัง
เอากะ
ไป
เออ เสี่ยวเขยหล่า
เพิ่นเอามื้อนี้บ่
กลาง
ขอบใจจุกูทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ พ้อกันคลิปหน้าสบายดี
มากินหมด